สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี การ ทำให้ Facebook เป็นโหมดมืดนะครับ ของแท้จาก Facebook เลยนะครับ ทำมาให้เราใช้สักทีนะครับ นะครับ โอเค นี่คือหน้าตาของโหมดมืดของเขานะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ เป็นของแท้จาก Facebook เลยนะครับ ครับหลังจากที่เรารอคอยมานานนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเค เรามาดูวิธีกันเลยนะครับ โอเค เราเข้ามาที่แอป Facebook นะครับ แล้วก็มาที่ขีดสามขีดนี้นะครับเพื่อนๆ ล่างสุดนี้ครับ โอเค แล้ว เข้ามาขีดสามขีดแล้วเลื่อนนะครับ มาที่ การตั้งค่าความ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ โอเค แล้วก็ เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าโหมด สีเข้มนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็กด ไปทีหนึ่งนะครับ โอเค ของเพื่อนๆนี่น่าจะเปิดอยู่แบบนี้นะอ่าปิดอยู่แบบนี้นะครับ เราก็มาเลือกที่เปิดโหมดนะครับนี่ครับ เปิดตรงนี้ครับ ปกติของเพื่อนๆจะอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ เปิดนะครับ นะครับ แล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ครับ มีประโยชน์อะไรล่ะครับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อให้ประหยัดแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ และก็ถนอมสายตานะครับ นะครับ โอเค แต่ ขอบอกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆที่ยัง กดเข้าไปแล้วไม่มีนะครับ ไม่มีโหมดสีเข้มนะครับ หรือ dark mode นะครับ ให้เพื่อนๆอัปเดต เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ หลังจากที่เราลงคลิปนี้ไปนะครับเพื่อนๆ ของเพื่อนๆก็จะได้โหมดสีเข้มหรือ dark mode มาแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ต้องลาชาว เพื่อนๆชาวเน็ตไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ